งวดวันที่16นี่ ก็สิย้ำให้เลยพี่น้องค่อนข้างสิมั่นใจสูงเลยล่ะว่าได้ทั้งเลขล่างแล้วก็ทั้งเลขบน3ตัวบนครับแล้วก็2ตัวล่างแทบสิบ่ต้องกลับเลยพี่น้องเลขงวดวันที่16สิมานี่คือเอาเต็มที่เลยพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อตั้มครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เป็นยังไงคือ
แฟนๆทางบ้านนำ
คือต้องตาสีแดงๆจักหน่อย
พาลูกนอน
นอนนอนนอนก็ตื่น
นั่นเขาก็เตือน
บอที่จริงงูอยู่หรอกครับว่านอนเนาะแต่ว่ามาหอดมาปลุกเอาครับบ่ได้รับบ่ได้
เลี้ยงลูกน้อยพี่น้อง
ครับ
เลี้ยงลูกน้อย
เลี้ยงลูกน้อยพอดีแฟน
ลูกอ่อน
ไปทำงาน
แฟนไปทำงาน
ก็เลย ครับ ว่าผมไปหาอยู่วัดผมนี่มื้อเสาร์
ครับเมื่อนี้บ่ได้ออกไปวัดเนาะเมื่อนี้ก็
ข้าน้องพุทโธ
เลย ข้าน้องพุทโธ
ต้องเบิ่งน้องพุทโธเนาะ
จากสมัยก็สิออกไปวัดพุ่นละไปเฮ็ด กุฏิ
ครับ
สร้างกุฏิเนาะ
เอาบาทนี่ฝนกสิมาเพราะฝนบาทนี่บ้า เป็นจังไดเนาะคือเป็นใจแท้แห่งฝนเนี่ย
ก็สิเย็นดีจังหน่อย
จังว่า ตอนแรกผมก็ลุ้นอยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะมาเห็นพอดีกำลังนอนหลับนี่ปลุกเอาเลยครับปลุกขึ้นมาสัมภาษณ์ เอา
บ่เป็นหยัง
นั่นมาแล้วฝนอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะบ่ทำเนาะ
ครับ
เอาโชว์จักหน่อย827นะครับ
ครับ
นั่นแหละครับได้ตัวเดียวก็คือ827นั่นแหละแต่ว่าถ้าจับออกมามันก็จะมี27 28แล้วก็87นะครับแล้วก็ เข้า
เขาทดสอบ
72นะครับ
ครับ
ตอนที่ออก คุยกัน ที่ให้แนวทางงวด ตอนที่ให้แนวทางพอท่านบอกว่าจับเอาโลดมักตัวใดจับเอาใน3ตัวนี่แหละ
แม่น
นะครับ
ครับ
บาดนี้ <coughs> ต่อจากนี้ก็สิได้เศร้าไว้สกอนนี่บาดนี้เป็นจังซี่ <laughs> โมเพิ่มลงมาฝนก็ได้นะเอา โอ้ยตะกี้มาท่านได้มากกับบ่ตกนี่ฝนก็ได้เอาจังไดล่ะหึ จังสิเอาท่ามกลางเสียงฝนจังซี่เราบ่สิได้ยินบ่หึ
ได้แล้ว
เดี๋ยวได้ครับ
ได้ยินบ่
ลองเบิ่งก่อนเอากล้องเข้าไปใกล้ๆก่อนบัดนี้ เดี๋ยวได้เราต้องไปเอากระดาษยับออกยังนะ เอา จำไว้หมด
อืม
ก็สั่นนี่บ่ได้ยินแท้
ย่านบ่ได้ยินเสียงเนาะ
ครับ เอาไหมอันนี้โชว์ไหมเนาะ เอา มันสีคำเกินไป ยกขึ้นเลยครับ โอ้ นะครับ
เห็นบ่
นี่คือ DNA งวดที่ผ่านมา
อืม
นะครับ หลังจากที่ หลุดไปอยู่ประมาณ3งวดนี่ล่ะ
ครับ
ของบ่ทำก็ได้ ทั้งหลุดแน่ทั้งบ่ได้ติดตามแนวทางแน่
บ่ ได้ติดตาม
ครับบ่ได้ติดตามทุกงวด
ครับ
ก็เลย บ่ค่อยมี บ่แม่น <laughs> มันบ่ค่อยมี ล่าสุดผมลงไปน่าจะ2หรือ3งวดเนาะ
ประมาณ3งวด
ประมาณ3งวดเนาะ
ครับที่หาย
ลง1 งวดเว้น1งวดแล้วมาลงอีก 2งวด
เนี่ย แม่น
บาทนี่ละ
แต่บังเอิญงวดเว้นเขาเจ้าถูก52อยู่บ่ประมาณ มีผู้ถืออยู่เด้
52บ่เขาเจ้าก็ถือนำงวดหนึ่งบ่
แม่นเพิ่นถือนำ
เอาบาทนี้ครับ เป็นยังไงงวดนี้ว่าได้แล้วสำหรับวันที่16ลองเว้าสู่ฟังดูฝันแล้วแม่นบ่ครับ
งวดวันที่16นี่ ก็สิย้ำให้เลยพี่น้องว่า ค่อนข้างสิมั่นใจสูงเลยล่ะ มั่นใจจังไดที่มั่นใจว่าได้ทั้งเลขล่างแล้วก็ทั้งเลขบน
ทั้งบนทั้งล่าง
3ตัวบนครับแล้วก็2ตัวล่าง
วันที่16เนี่ย
แม่นแทบสิบ่ต้องกลับเลยพี่น้องเลขงวดวันที่16สิมานี่ คือมีความมั่นใจจังซั่น
ตรงตรง ตรงตรงด้วย
ตรงๆด้วย
โอ้ย งวดที่ผ่านมานี่บอกว่ามั่นใจ จักเปอร์เซ็นต์เนาะผมจำบ่ได้ 100%
ครับประมาณนั้น
งวดนั้นล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่เข้า
มันบ่เข้า
แต่งวด 100% เข้า งวดนี้เอาจักเปอร์เซ็นต์ดี
แต่งวดนี้ ผมให้เป็น แนวทางเลยนะ คือเอาเต็มที่เลยพี่น้อง
เอาเต็มที่เลย
ครับเอาเต็มที่เลย บ่ต้องว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เอาเต็มกำลังเลย ให้3ตัวบนแล้วก็ 2ตัวล่าง
ครับ
คือให้หนักไว้เลย3ตัวบนกับ2ตัวล่าง
ครับ
เลขอาจสิมีฮอด6ตัวด้วยซ้ำไป
โอ้ย
เป็นรางวัลที่1พร้อม งวดนี้ที่ฝันนี่คือหมุนเวียนฝันอยู่เลยล่ะ
ฟัน
ก็หลายคืนครับพี่น้องฝันแล้วบ่คักในใจผมเอามาเสี่ยง
ครับ
เอามาเขียนเป็นตัวเลขแล้วก็มาเสี่ยงเบิ่ง อธิษฐานจิตว่าให้เฮามีแนวใดหรือให้ฝันเรื่องเก่า
ครับ
แม่นอีหลีพี่น้องฝันเรื่องเก่าเลย มีผู้ชาย2คน
นี่คือความฝันเนาะต่อไปนี้
ความฝัน
ครับ
มีผู้หญิง2คน มีเด็กน้อย2คน มีป่าอยู่ในหู แต่ในหูนั่นบ่แม่นหูอยู่ใต้น้ำเด้พี่น้องน้ำแห้งเบิดแต่ว่าอยู่ในหูมีน้ำ ไปจกเอาปลามีแต่รุ่น 3-4 นิ้วปลาเข็งปลาหมอนี่ล่ะปลาหมอบ้านเฮาเนี่ย
ปลาหมอ ในหูมีแต่ปลาหมอ
มีแต่ปลาหมอ ก็เลยตีให้พี่น้องเลย08 07 08
อ๋อปลาอยู่ในรู
ถูก
ปลาแต่เป็นปลามีเกล็ด
แมน
ก็เลยอาจจะเป็น7ก็ได้เป็น8ก็ได้แต่ว่าหูนี่จังไรก็เป็น0อยู่แล้วล่ะ
แมน ก็เป็นศูนย์ ตีง่ายๆเลย
ก็เลยตี07 08เลย
แมน
ครับแล้วก็เป็นล่างด้วย
เป็นล่างเพราะว่ามันอยู่ในหูเด้มันอยู่ในดิน
ครับ ครับ
บ้านนี้ ผู้หญิง ก็สิเป็นผัวเมียแล้วมีลูกน้อยเลขพ่อแม่ลูก5
ครับ
กับ 4 กับลูกน้อยผู้หนึ่ง ก็มีหามีสี่หากับผู้ชายผู้อยู่ในฝันพร้อมโตเขาฝันพร้อม
ครับ
มันก็เป็นหา
ครับ
แม่ยิ่งก็เป็นคือเป็นเมียเจ้าของนี่แหละอยู่ในฝัน
ครับ
แล้วก็มีลูกน้อย541พี่น้อง
โอ้ยตีง่ายตัวนี้
<laughs> ยังง่ายขนาดเล็กงวดเนียน
<laughs> เดี๋ยวนะมีผู้หญิง2 คน
<laughs> ครับ
ผู้ชาย2 คน
ถูก
เด็กน้อย1 คน
แต่ผมมีเลขกันเอาไว้ให้คือเลขที่กันเอาไว้ให้คือ452พี่น้อง452เป็นเลขกันเนอะ
452 425
แม่นเป็นเลขกัน อยู่ในฝันสิมีมาจังสันก็เลยตีกันเอาไว้แต่ว่าตัวเน้นๆให้เลยก็คือ541พี่น้อง541เนาะ
ครับ ครับผม
งวดวันที่16สิมาเนี่ยล่ะ
โอ้ย ก็แต่ว่า ผมเบิ่ง พอทำตีความฝันแล้วก็ ตีเอาแบบง่ายๆเลยเนาะตีง่ายๆเลยฝัน
ง่ายๆเลย แล้วเขาก็ฝันง่ายๆพี่น้อง
ง่ายๆ
เขาฝันง่ายๆนี่เลย
ฝันง่ายๆแล้วก็เอาจังๆ
เลข ครับ ครับ
<laughs>
แต่ว่าพี่น้องคันพ่อลอตเตอรี่เด่นซื้อไว้ในเด้อ มี6ตัวที่แห่งดีให้มันคั่วกันนะภายในเลข
ครับ หมายถึงว่าให้มันมี6 ตัว
เลขภายใน6 ตัว นี่
541425นี่บ่ครับ
ครับ
ให้ว่าอันใดอยู่หน้าอันใดอยู่หลังก็ได้แม่นบ่
ก็ได้ ให้ลองเสียงเบิง
ครับ
แล้วก็08 07นั่นแหละ พี่น้องอาจจะเข้ารางวัลก็ได้เด้
ครับ
เพราะว่าผมฝันนี่ เลขมันเต็ม6ตัวพี่น้อง
ครับ
เลขล่าง ก็ได้2หางอยู่แต่ว่าคือเป็นเลขกัน
ครับ
แต่ว่าผมเน้น
ครับ
08กับ514เนาะ
541
541เนาะ 541ที่ตัวเน้นนะ
ครับ ครับ
นี่ล่ะ
แล้วก็ตัวกันตัวร่องคือ425
แน่น กับ70นั่น
ครับ
เป็นตัวกันตัวรองจากไหนก็ ติดไว้พี่น้อง
คือสำหรับงวดนี้นะครับ
สำหรับมื้อนี้ล่ะ
วันที่ 16มิถุนายนเนี่ย
ครับ
พอท่ำบบอกดอกว่ามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์
ครับ
บอกได้คำเดียวว่า เอาเต็มที่
เอาเต็มที่
มีกำลังซ้ำไหน เอาซ้ำนั่น
ครับ ครับถือว่าเขาได้โอกาสเลยล่ะ เขามีโอกาสที่จะได้เลยล่ะพี่น้อง
โอกาสเข้ามาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว เพราะว่าในฝันหนึ่งผมอธิษฐานจิตสั่งแม่นบ่
ครับ
ก็ได้มา แบบเลข แบบตีง่ายๆ
ครับ เอา
ได้เลขตีง่ายๆเลย
ถือว่าชัดมากๆเลยลองเบิ่งว่า งวดที่ผ่านมาเม็ดเดียวแตก
ครับ
เลขพอทำ
ครับ
827นะครับที่จริง เขาทำให้เลข3ตัวลักษณะนี้ล่ะงวดที่ผ่านมานะ 827 แต่ว่า
ครับ แมน
ก็คือคนมีโชคก็เลยว่าเอาจับให้เพิ่นซะ
ครับ
ก็คือจังไดจะผู้ใดจับก็สิจับได้3หางคือกันเหมือนกันเนาะ
แมนแมนแมน
<laughs> ผมก็จับออกมาให้27 28แล้วก็
ครับ
78
แต่ว่าเลขมาหาบพี่น้องเลข สองมันมีสองตัวเนาะ
ครับ
มันก็เลยมันได้แต่27คันมาหาพี่น้องก็บ่เนี่ยได้8อาจสิเข้าพร้อมงวดว่างั้น
872เต็มๆเลยตี
แม่นอาจสิเต็มๆแม่นอันนี้มันมาเป็นเลข2
ถ้ามันบ่เป็นเลขหาบ272เนาะ
2 ตัวซะเบิดเนาะ
ครับ
ก็เลย
งวดนี้ก็เลยคิดว่ามีโอกาสเอาคือโอกาสมาถึงแล้ว
ได้สองตัว ถูก
3ตัวแตก
เลขในฝันนี่ผมไปเบิงทั้งเสียงเลขเบิง ก็เข้าในคำอธิษฐานที่เฮาเสียง
ครับ
แล้วไปเบิ่งในปฏิทินปฏิทินก็มาตรงกัน
ครับ
ไปเบิ่งในหนังสือทำนายฝันในหนังสือในทำนายฝันก็มีเด้พี่น้อง
ก็มาตรงกันอีก
ประจำวัน มาตรงกันอีก
แล้วนอกจากนั้นยังฝันเดิมๆซ้ำๆ 3คืน
3 คืนพี่น้อง ครับ
แล้วก็อธิษฐานว่าถ้าเลขเข้าให้ฝันว่าได้อันนั้นอันนี้ก็ได้ตามที่
ครับ ครับ
อธิษฐาน
ครับให้ฝันต่อเนื่องในเรื่องที่เราฝันนี่แหละ
ครับ
ก็ได้สิ่งของมา
โอ้ อ้าวน้องพิโทน้องพุทโธสวัสดีครับ เป็นไหน
ขอโทษเตือนละ
บ่มี น้องพุทโธน้องพุทโธบ่บอกว่าครับวันนี้
บ่ขอโทษบ่ได้บอก
นอนหัวตะตื่น
นั่นโอเค
นอนหัวกระตื่น
เดี๋ยวช่วงโค้งท้ายๆบ่เนี่ยดอกกันน้องบอกก็สิแจ้งให้ทาง FC ได้รู้จักอีกทีนึง
ครับ
น้องพุทโธเขาก็เข้าดูอยู่เด้เลยเขา ตั้งเอา ได้ตังซื้อนมแล้ว
อ่ะ นายให้กินนม กินนมเอาไว้กินนม
ไอ้นม ดีมอน
<laughs>
เคยกินนมอันนี้
ไปน้องพุทโธเบาไทยนะครับเพิ่นเบาตะไทย จ่อยๆเอาก็ถือว่า งวดนี้พ่อทำไม่ต้องพูดว่าไม่ต้องถามว่ามันใจกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
มีกำลังเท่าไหร่ อัดได้แต่ว่าอย่าให้เจ้าของเป็นหนี้เป็นสินก็คือ
ครับ ครับ ครับ
หมายถึงว่า
ซื้อตาม
อย่าไปกู้หนี้ยืมสิน ให้เอาตามกำลังของเจ้าของ
เอาตามกำลังเฮา เอาตามกำลังเฮาพี่น้อง
นะครับ
อย่าให้กับถึงเฮาเดือดร้อน
ครับ
ขานเฮาได้มันก็สิได้เอง
ครับ
นั่นแหละ
เอากะถือว่าโอ้วันนี้ชัดเจนมากๆได้ตีกะตีง่ายๆ
ง่าย
นะครับจังไรก็ขอบคุณแนวทางของ
ครับ
พ่อทำอีกรอบนึง
ครับครับครับ
ครับผมจังไร ขอให้เฮงๆปังๆคือจังหวดที่ผ่านมาเลย
ครับครับ
นะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทุกคนให้โชคดีเด้อ